สวัสดีค่ะ พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพ้อกันในช่องเกษตรสบายสไตล์วันหยุดนะคะ มื้อนี้เฮาก็อยู่นำกันอยู่ที่สวนตาวินนะคะ มื้อนี้เฮาก็สิมารีวิวสวนปาล์มที่ทางเฮาได้ปลูกไว้นะคะ ก็ได้ตัดหลายรอบแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเฮาก็เพิ่งสิได้มารีวิว เพราะว่าเฮาก็เพิ่งสิมีช่องน้อยๆของเฮานะคะ มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งกันนะคะ ว่าสวนปาล์มที่เฮาปลูกไว้นี่ มันเป็นจั่งใดแน่นะคะ เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งหน่วยมันค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสวนปาล์มที่เฮาปลูกไว้แบบก็หลายต้นอยู่ ก็งามอยู่ ก็หยัง ก็ได้กินเงินนำเขาเจ้าหลายรอบแล้วล่ะค่ะ นี่นะคะ หน่วยปาล์มก็จะนี่ค่ะ หน่วยใหญ่ นี่มันก็จะแข็งๆหน่อยเนาะ อันนี้คือหน่วยมันนะคะ นี่นะคะทุกคน ปาล์มนี่ก็จะเป็นปาล์มที่เฮาเอาแบบไปสกัดเป็นเฮ็ดเป็นน้ำมันพืชที่ว่ายี่ห้อปาล์มอะเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ราคาดีขึ้นมาแน่หน่อยนึงนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนก็จะกิโลละ 2 บาทกว่าจั่งซี้ 2 บาท 3 บาท แต่เดี๋ยวนี้ก็กิโลละ 5 บาทละค่ะ ก็จะราคาดีขึ้นมาแน่ แต่ว่าหน่วยมันก็อาจจะบ่งามส่ำที่เขาปลูกอยู่ภาคใต้นะคะ เพราะว่าดินทางอีสานเฮานี่มันแบบจะดินทราย ดินร่วน มันอิหยังจั่งซี้เนาะ มันก็บ่งามส่ำ นี่เฮาก็ปลูกไว้ประมาณ 400 กว่าต้นนะคะ นี่ทุกคน เฮาก็สิมาพามาชมบรรยากาศยามมื้อแลงนะคะ ยามใกล้สิมืดกะ บรรยากาศดีแฮงพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง บ่ฮ้อนบ่อ้าวเนาะ อยู่นา มันบ่คืออยู่ในบ้าน ก็บรรยากาศดีค่ะ เงียบสงบ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็มารีวิวสวนปาล์มแล้ว คลิปหน้าเฮาสิมารีวิวสวนอ้อยให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะคะ ว่าเฮาปลูกอ้อยเป็นจั่งใดแน่ กะถ้าไผมักคลิปนี้กะกดไลค์ กดแชร์ แล้วกะกดติดตามช่องยูทูบของเฮาไว้นะคะ จะได้บ่พลาดว่าคลิปหน้าเฮาสิมารีวิวอิหยังให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้กะขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย